ครับ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พี่ซีมีเมนู ตำส้มซูมงครับนี่ เครื่องปรุงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเกลือเทศ นี่ครับ ตำส้มซูมงสู่พี่น้องกินมื้อนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบห้าเนาะพี่น้องนะนี่ครับ หั่นซูมง เพื่อมาตำกันพี่น้อง นี่ครับ หั่นเป็น แว่นบางๆพี่น้องเนาะ เพื่อเขาจะมา ตำส้มซูมงครับ หรือ อยู่นี่เอิ้นซูมงครับแต่ว่าอยู่บ้านเขาเอิ้นไซมอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตำซูมงจดจวดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ จากเราหั่นนี่แล้ว ครับเอาก็ ตำพริกเลยครับพริกกระเทียมเลย ตำส้มซูมงพี่น้อง <laughs> ครับ ครับหลังจากเราตำพริกกระเทียมแล้วนะพี่น้องเนาะ มีสีปรุงเครื่องก่อนนะครับไปเดี๋ยวสุโมงใส่มันไปคือบ่แตก ใส่มะเขือเทศลงไปเลย สบายดีทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากวันวาเลนไทน์แล้ว คงที่ ม่วนกันอยู่เนาะครับเนาะ เมืองไทยเขาเมือง ลาวประเทศข้างเคียงก็ได้ครับ นี่ครับมื้อนี้มากินตำส้มซูมงกับพ่อใหญ่สีครับ มะนาวเข้าไปเลย ใส่มะนาวเลยพี่น้อง ปรุงรสพี่น้อง น้ำตาลนะพี่น้อง ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย แป้งนัวสักหน่อยนึง มาครับเด้อกินตำส้มซูมงน้ำปลาร้าครับ เอาสักสองช้อนนะพี่น้องเนาะ น้ำปลาสักหนึ่งช้อนน้อยๆพี่น้อง นี่ครับ เขย่าเข้าไปเลย ตำส้มซูมง นี่ครับ สุโมงใส่เลยนะพี่น้อง เห็นไหมครับ หลังจากเอาหั่นไว้แล้ว ใส่เลยครับ ก็ต้องตำแห้งพี่น้องมันที่แตก หอมปลาร้าห่วยๆใส่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาที่ตัว นี่ ชิมเบิ่งอย่างไรก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ได้แล้วพี่น้อง นะครับกินกับพี่ที นี่ครับหลังจากตำออกมาแล้วพี่น้อง มันจะกินมาพี่น้องนะครับ ตำส้มซูมงหรือปลาไซมอนพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นไซมอนเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นซูมงครับนี่ ครับ มันจะกินอยู่เลยพี่น้องเนาะ นะครับ ไปครับไปกินกับพี่ยีซีครับ ครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้มีเมนูนะครับ ตำส้มซูมง ถั่วแปบกากหมูครับสลัดครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง แต่แซ่บแต่แซ่บเอเล่อยู่ <laughs> มาครับกินกับพี่ยีซี เดี๋ยวครับ อืม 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 มาครับแล้ว ดูใกล้ใกล้ครับเหนียวพี่ อืม อืม ครับ พี่น้องลองลองให้กินมื้อเด้อพี่น้องเด้อ อืม ครับเนาะ อืม ครับ แซ่บพี่น้อง สบายดีทั่วโลกนะครับว่า ครับหมูกรอบนี่ดีพี่น้อง ครับครับผมไม่เจอเบื้องต้นเรา เบื้องต้นนี้นะครับ ขอคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย